สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้กับข้าวเราเอามองไม่เห็น ปลาซาบะ ต้มยำอีกแล้วค่ะ โอ้ยเพลงปู่มาละ เนี่ยคุณหนูจะกินกับหมูใช่ไหมคะ
ยิงดับป่า
กินกับอะไรนะ
ยิงดับป่า
กินกับปลาเหรอคะ วันนี้เขาจะกินกับปลา หมูไม่กินใช่ไหมคะ ปลาซาบะตัวเบ้อเร่อเลย ปู่ซื้อปลามาให้กิน
ตัวไล่ได้เลย
โอ้ตัวใหญ่เลย
มันกินน้ำหนู
เดี๋ยวย่าแกะให้นะคะ เดี๋ยวย่าแกะให้ก่อน
ค่ะ
นี่อันนี้
ย่าย่าย่า
จ้ะ
ดูดิ
นี่ ซอสหวาน
นี่
เขาชอบกินกับเนี่ยซอสหวาน
อ้าวพี่หายไปแล้วอ่ะ
อืมปู่ไม่ดูแล้วดูข่าวช่องอันนั้นดิ ไม่พอหรอก ดูข่าว
ขาว
ดูข่าวโรงเรียนดิช่องสามสิบสอง
ย่าจะกินน้ำอ่ะ
อืม เราไม่ได้กินข้าวเลยว่าอร่อยมากเลย กินนิดเดียวเดี๋ยวมันอิ่ม อ่ะ โอ้ เดี๋ยวย่าแกะปลาให้ก่อน แกะปลาดีๆ เดี๋ยวก้าง ย่ายิ่งตาดีๆอยู่นี่ คันตาเมื่อคืนก็คันตาแล้วเนี่ย ตามองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเดี๋ยว วันอาทิตย์ปู่ก็พาไปตัดแว่นใหม่แล้วเนี่ย
จะไม่เหรอ
ใช่ดิ ตาย่ามันมองไม่เห็นไง
ให้แม่จะแม่แม่จะให้ไหม
จะตัดยังไงหนูจะตัดไปหน้าหมดยัง
ยังไม่จะเป็นไหนค่ะ
กินข้าวกับน้องปีใหม่นะคะ อ่ะ โอ้ค่อยๆสิคะ นี่ต้มยำรวมมิตร ปลา สบะตัวเบ้อเร่อเลย
ได้เลย
ปลาสบะตัวเบ้อเร่อเลย ปู่ติดใจวันนั้นปู่ซื้อ ซื้อมาปู่อร่อย
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ ตัวใหญ่มากเลย มีแต่เนื้อ
ได้อยู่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 
อืมเคี้ยวดีๆ กินข้าวกับน้องปีใหม่นะคะ อร่อยมากๆเลย
ให้น้องให้น้องจิ๊บจิ๊บกินได้
ร้อน อืมน้องจิ๊บเจี๊ยบไม่กินหรอก อ่ะ
อิ่ม
ปู่ไม่ดูปู่ก็ ก็ดูข่าวดิช่องข่าวหรือไม่ชอบดูหรอก มันไม่เพราะ
ไม่ไม่อยากเยอะจิ๊บ
มันชื่ออะไรนะ
จิ๊บ
โอ้
จิ๊บ
ติดชื่ออะไรไม่รู้
ยำ
จ้ะ บอกลุงป้าจ๋ากินข้าวกับน้องปีใหม่ค่ะ เอาหมดยังหมดแล้ว อืม
แล้ว
แล้วละ อ้ำค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเคี้ยวแหลกๆนะคะ ตอนนี้พ่อกับแม่เขาทำโอค่ะเลิกสองทุ่มกว่า
นี่มาไม่ไม่นอนจะบอก
ทำโอทุกวันเลย
ไม่ไม่นอนจะบอกนอนจะแม่
ไม่นอนหรอกย่าก็ไม่ให้นอนด้วยหรอก แล้วเขาก็มา
เราจะมาเปิดประตูให้เขา
เฮ้ยจะนอนด้วยเยี่ยวเลยจะนอนเว้ย
ปู่ไม่ดูปู่ก็ดูข่าวได้นะคะ ช่องสามสิบสองนะข่าวนี่
พูดบ่อยเลยนะไอ้ก็คนดูอยู่โอ้ พูดกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ โอ้
อ่ะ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 
พูดให้เข้าโทรศัพท์เลย มาด่าเข้าโทรศัพท์ไม่ค่อยเข้าคลิปเลย
ฮะ ไม่กินสองคำอิ่มแล้วฉันไม่ใช่เลยนะนี่ไม่ใช่เลย
พูดบ่อยยังไง
จะเต้นไง ฮะ
อิ่มไหมมันอิ่มรอดมันกินเยอะหรอกอ้วนอยู่
อยากดีมากเลย
นี่องุ่นค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยกินองุ่นนะคะ
น่าเจ็บแล้วค่ะ
กินอีกคำนะคะ
ไม่ค่ะ
อ้าวอิ่มแล้วเหรอ อ่ะงั้นเรากินเนี่ย น้องปีใหม่กินข้าวอิ่มแล้วกินนิดเดียวกินองุ่นแหละยาย่ากินต่อ ยาย่ากินต่อนะคะ
นะคะติดคอค่ะ
ค่ะ เคี้ยวดีๆนะคะ ย่ากินต่อนะคะหลานกินหลานกินอีกย่ากินต่อ
อัน
อืม
จะ
หน่อย
นะคะ
อืม
ติดคอ
ดูต้มยำ ใส่กุ้งตัวใหญ่ไหม นี่มีกุ้งด้วย
เดินเข้าไปแล้วเราต้องรู้สึกว่าเราเราอยากมอง
มาด้วยจ้า
มองเขาทำ
ค่ะ ได้นะคะให้ติดคอค่ะ
ต้องไวต้องทำต้องหน้าตาเห็นหน้าตามันดีมากเลยมันจะมีก้อยที่แบบว่าใส่เลือดด้วยแล้วก็คั่วเมื่อกี้ผมเห็นน่ะ มันต้องสีดำๆแบบเนี้ย
ชวนลุงป้ากินองุ่นด้วยสิคะ
คือเห็นแล้วมันมันถึง
ลุงป้าจ๋ากินองุ่นกับน้องปีใหม่ค่ะ
หน้าตา
กินเลยมันไม่มีเม็ดเคี้ยวเข้าไปเลยหนูไม่ต้องไปแกะมัน
หน้าตามันใช่แล้วก็เจ้าของร้านก็มาตามมากเลย
นะคะให้ติดคอค่ะ
ค่ะพูดชัดๆค่ะ ลุงป้าไม่รู้เรื่องแล้วนะพูดเลยพูดชัดๆดิพูดอะไรนะพูดใหม่ดิ
นะคะให้ ก็ค่ะ
ผมชอบพี่สิงห์ร้อง
ฟังออกไหมคะ
น้ำเสียงโทนเสียงเนี่ย
มากินองุ่นกับน้องปีใหม่ค่ะ
มาครบเลยลูกคอจริงๆก็มาครบ
โอ้ย
มาจ้าคำใหญ่
อารมณ์สื่อสารออกมาได้ดีมาก แชมป์เรานี่น่าจะ ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อย จริงๆเขาก็มีสิ่งดีมากๆ ก็คือเรื่องของของอารมณ์เพลงวันนี้พี่สิงห์มาเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวให้
ๆสั่งพิเศษไม่ต้องไม่เผ็ดไม่ให้เขาทำเผ็ด
ให้แนนถ้าสามารถพัฒนาต่อได้น่าจะเป็นเรื่องของกำลัง ออกกำลังกายเยอะๆนะพี่สิงห์เป็นนักร้องได้ครับ
อันหนึ่งอะไรด้วยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
นี่จ้ามาจ้า
เหลืองค่ะ
ครับ พี่แอนครับว่าไงครับ
พี่ศรีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้พี่ศรีนี่มาแบบ
นี่อะไรอ่ะอันหนึ่ง
จัดเต็มชุดพร้อมเลยนะ
อืม อืม
เอาเนี่ยเอาอะไร
เอาวางไว้วางเนี่ยอันนี้
นี่เหรอ
มันจะวางอะไร
มา
ตื่นเต้นไหมพี่
มาได้ละ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเนอะแอบเห็น
วางอะไร มันไม่มีเม็ดนะ
แต่ว่าถึงจะตื่นเต้นยังไงนะคะ
เออเออเออค่ะ
แต่ต้องบอกว่าวันนี้แบบทำเต็มที่มากๆเลยอะค่ะ
แอป ค่ะ
เพราะว่าบางทีคนที่เขาร้องเพลงมันแบบความสุขอะเนอะ
อืมดูปลามันจะเนื้อ
มันมันก็จะแบบถึงแม้จะตื่นเต้นแต่ก็ยังเห็นว่าพี่แบบว่ามีความสุขที่ที่ได้ร้องตรงนี้แล้วก็
เต็ม
ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้แบบว่าชัดเจนมากๆชัดทุกถ้อยคำเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจ
อันหนึ่งแต่ เดี๋ยวนะคะให้ถึงพอค่ะ
พูดชัดๆค่ะ
ให้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ลุงป้าไม่รู้เรื่องค่ะ
อันหนึ่งแต่ อันหนึ่งแบบเดียวนะคะแล้วจิคอค่ะ
ประทับใจ เดินมาครั้งแรกนึกว่าปล่อยฝ้ายมาแล้ว
<laughs> เคี้ยวแหลกๆนะคะเดี๋ยวติดคอค่ะ
จริงๆคนเหมือน แต่พอพูดเหมือนมนต์สิทธิ์
ใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่พูดพูดและเสียงทุกอย่างคล้ายๆมนต์สิทธิ์มากๆคนหนึ่ง รู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้
ต้นทุนคล้ายมนต์สิทธิ์เรื่องของการพูดการร้อง
ต้มยำอร่อยมากเลยค่ะ ดูปลาหมึกไข่ด้วย
แล้วก็ใส่เสื้อยังกับจะมาร้องหมอลำกองแกง มาหลายมาหลายเหมือนมาก
คำใหญ่ๆค่ะ
อันหนึ่งเดี๋ยวเราให้ติดคอค่ะ
ฟ้า
อืม
แล้วก็ที่สีก็สีสดชื่น ดูมีสีสัน มีสีสัน ครูมองว่าเป็นคนที่ร้องขอแฟนแฟนพิงได้อย่างมีสีสัน
ด้วยนะจ๊ะ อย่ามีติดคอนะจ๊ะ
โดยต้นทุนที่สูง สามารถเป็นนักร้องได้เลย เพราะว่า ซาวดนตรีที่เตรียมมาเป็นของเอกราชสุวรรณภูมิคีย์สูงมาก มีหลายคนที่ร้องแล้วไปไม่รอด
หมูจ้ะ
แต่นี่ดูเหมือนว่าเขาร้องจบไม่เป็นเขาต้องร้องเสียงสูง
ไม่มีเม็ดไม่มีอันนึงก่อนค่ะ
คอหมูย่าง
ต้นต้นทุนสูงแล้วก็เสียงดีไม่เตี้ย
ไม่ใช่คอหมูย่าง อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรหมูนึ่งหมูนึ่งหมู
ออกเสียงมายิ่งเหมือนมนต์สิทธิ์คำสร้อยใหญ่
หมูต้ม
คือทุกอย่างถูกต้องหมดครับวันนี้ เหมือนมีจุดอ่อนที่ทิ้งไว้
ไม่มีอะไรอันหนึ่ง
เป็นช่องว่างให้กับน้องแนนที่จะไป
อืมอร่อยไหมคะ
ร้องเพลงครับสู้ต่อไปครับ
เดี๋ยว
ชวนลุงป้ากินด้วยค่ะ
เมื่อกี้อย่าเดิน
มาดูของแปดสมัยของเรานะว่าจะสามารถคว้าแชมป์สมัยที่ เก้า ได้หรือไม่เด็กคนนี้สะสมเงินทุนจากเนสโซดาเพียงอย่างเดียวทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ไม่รู้ว่า
ลุงป้ามากินองุ่นกับน้องปีใหม่ค่ะ กินข้าวนิดเดียวค่ะวันนี้
และก็มาถึงหน้าที่ของแชมป์แปดสมัยอย่างแนนสาวเก่งผู้พบความฝันสุด
ทุกวันเขากินข้าวเยอะวันนี้กินข้าวนิดเดียว
เดิน
ต้มยำซด
ยิ่งใหญ่
นี้นะ
น้ำเลย
เธอสร้างบ้านหลังแรกในชีวิตให้
เดี๋ยวเราจะบอกเลยจ้ะ
กับพ่อเพื่อให้เขาทั้งสองกลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดณจังหวัดบุรีรัมย์ความฝันของลูกสาว
ตรงนี้เดียวนะมันจะบอกตรงนี้ด้วยนะ
อืม
สุดปัญญ
เอ้ย
ครับ
ได้เลย
น่าจะได้
คลิปนี้ลาลุงป้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้นะแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ให้น้องปีใหม่กับยาย่าด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆอันนี้เข้าไปก่อนเออสวัสดีค่ะ
หนู เหมือนแบบหนูอยู่ห่าง